สวัสดีครับ วันนี้บ่าวก้องพนมไพรนะครับ สิพามาชมสวนหลังบ้าน หลังบ้านสีเขียวเขียวนะครับ เป็นหยังจั่งว่าหลังบ้านสีเขียวเขียว เพราะว่าหลังบ้านของบ่าวเนี่ย คล้ายๆ ว่าบ่อยากให้มีพื้นที่ว่างนะครับ นี่คือนิสัยของคนมักปลูกต้นไม้นะครับ วิถีเกษตรนะครับ หม่องใดที่พอจะปลูกพืชผักสวนครัวได้ บ่าวก็จะลงทันทีนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลังบ้านสีเขียวๆ ของบ่าวก้องพนมไพรนะครับ ไปเบิ่งกันว่ามีหยังแหน่ เป็นมุมที่บ่าวก้องแบบว่าวันหยุดยามมื้อเช้านะครับ บ่ไปไสก็จะนั่งอยู่แถวนี้แหละเนาะ บ่ไปไสนะครับ อยู่หม่องนี้แล้วมีความสุข สุขกายสุขใจเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ หลังบ้านสีเขียวๆ นะครับ หลังบ้านสีเขียวๆ บริเวณประมาณ ตีบ่ผิดก็น่าจะประมาณ 20 ตารางวาเนาะ มีหยังแหน่ อันปลูกกล้วยหลายสายพันธุ์นะครับ ทั้งปลูกกล้วย ทั้งปลูกมะละกอ บักหุ่ง อันนี้คือแขกนวล แขกนวล แขกนวลนี่คือฮักแพงแบ่งปันจากเพื่อนนะครับ รอบรั้ว บ่าวก้องว่าจะเฮ็ดเป็นรั้วของเบญจรงค์นะครับ ผักอ่อมแซบ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นตัดลงมาไปให้งัวเรียบร้อย <laughs> ก็เลยบ่ได้เป็นรั้วเบญจรงค์ซ้ำนะครับ นี่คือกล้วยน้ำว้าใหญ่นะครับ น้ำว้าใหญ่ อันนี้คือได้พันธุ์มาจากขอนแก่น น้ำว้าใหญ่ แต่ว่าบ่รู้ว่ามาอยู่นำบ่าวสิใหญ่หรือสิน้อยเนาะนะครับ ต่อมา มะละกอสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ แต่เพาะเมล็ดเองนะครับ ทางพุ้นก็มะละกอ บอกง่ายๆ ว่าพื้นที่หม่องนี้คือ แม้จะฮกกะซ่าง แต่ว่าบ่าวจะบ่ให้มีพื้นที่ว่างเลย สำหรับบริเวณนี้ อันนี้คือน้ำว้าสายพันธุ์มาจากขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น น้ำว้าใหญ่นะครับ บัดนี้หม่องนี้คือมุมโปรดเลย นี่ครับ โรงเพาะชำ เพาะชำไปแล้วคือจามจุรี อันนี้คือ เขาเรียกว่าหยังก่อ ผักอีหุ่มไหม ผักอีหุ่มไหม นี่จามจุรี อันนี้คือเมล็ดพันธุ์ของไม้ป่านะครับ ไม้ป่า ไม้ป่า นี่ไม้ป่า นี่เดี๋ยวพาเบิ่งยางชาด ยางชาด นี่ ยางชาด ผู้ลางคนว่าหมอนี่ผีบ้า โอ้ หาต้นไม้ป่ามาปลูก แต่ว่าบ่าวก้องพนมไพรนี่หลงใหลในต้นไม้พื้นบ้าน ก็เลยเอาต้นชาดมาเพาะกล้าไว้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไฮไลท์ ไฮไลท์ อันนี้เลย กฐินเทพา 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 เป็นไม้ที่เจริญเติบโตเร็วมาก แต่ว่าบ่าวก้องนี่สงสัยว่ามันสิเพาะเมล็ดแบบใด บ่าวก้องก็เลยไปขอเมล็ดมาจากต้นแม่เขานะครับ มาเพาะกล้าไว้ ในต้นเล็กเจริญเติบโต กฐินเทพา เพาะไว้แล้วประมาณ 50 กว่าเมล็ดพันธุ์นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งกฐินเทพา อันนี้ต้นแดง ต้นแดง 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 อันนี้ยางชาด ไฮไลท์อยู่หม่องนี้ครับพี่น้องเอ้ย นี่ ตองตึง ตองตึง บ้านข้าน้อยเอิ้นว่ากกสาด กกกุง เอ้ย ขออภัย กกกุง ข้าน้อยเก็บมาประมาณ 30 หน่วย แต่ว่าข้าน้อยได้เพาะเมล็ดพันธุ์ได้สองหน่วย ก็เลยว่า โอ้ย มีความสุขแท้น้อ เพาะกล้ากกกอง กกกุงได้ กกกุง เจริญเติบโตได้ นี่ ความภาคภูมิใจนะครับเนาะ ไปเบิ่งพุ้น สวนครัว อันนั้นหอม อันนั้นฟักแม้ว ฝั่งทางพุ้น เดี๋ยวพาไปเบิ่งที่เด็ดอยู่นี้ นี่ครับ กล้วย ภาษาบ้านเฮาเอิ้นกล้วยตุ๊หล่าน ภาษากรุงเทพฯว่ากล้วยยักษ์ กล้วยงวงช้าง แต่ว่าภาษาบ้านเฮาเอิ้นกล้วยตุ๊หล่านเนาะ เดี๋ยวกำลังเจริญเติบโต เดี๋ยวคันได้ผลผลิตแล้ว เดี๋ยวสิมานำติดตามนะครับ นี่คือหลังบ้านสีเขียวเขียวของบ่าวก้องพนมไพรนะครับ มีส่ำนี่ล่ะ บ่หลายดอก แต่ว่าวันหยุดยามใดก็เลาะแถวๆนี้แหละครับพี่น้อง อันนี้คือมะละกอกิ่งตอนนะครับ ตอนกิ่งมา นี่ นี่ พามาเบิ่งหม่องนี้นะครับ อันนี้คือกฐินเทพา กฐินเทพานี่สิได้อยู่ประมาณ 50-60 เบี้ยอยู่หรอก ทางพุ้นเป็นยางนา ยางนาราดเชื้อเห็ด ทางพุ้นเป็นบักเขียบ ทางพุ้นเป็นกล้วย มะละกอนะครับ นี่คือ หม่องนี้คือ เพาะกฐิน ไอ้เพาะอิหยังก่อ ตองตึง หรือว่ากกไอ้อิหยังก่อ กกกุง ลุ้นเพิ่นว่าเพิ่นสิออกบ่ บ่ออกก็แล้ว บ่ได้เงิดคือกันนะครับ นี่วิธีการนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหลังบ้านสีเขียวๆ ของบ่าวก้องพนมไพรนะครับ นะครับ วันหยุดก็สิอยู่นี่ละ นี่มุมโปรด กล้วย แล้วก็ต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ สำหรับวันนี้พามาเบิ่งนะครับ ยามมื้อเช้าจิบกาแฟก็สิมาอยู่แถวๆ นี่ละนะครับ หลังบ้านสีเขียวๆ ของบ่าวก้องพนมไพรนะครับ เดี๋ยวจั่งมาติดตามกันในคลิปต่อๆ ไปเนาะนะครับ คลิปนี้พามาเบิ่งหลังบ้านสีเขียวๆ ก่อนเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ